สวัสดีทุกคนนะครับในวันนี้เราก็กลับมาเจอกับผมอีกครั้งหนึ่งนะครับกับในเกม BleachBraveSouls นะครับซึ่งในวันนี้เนี่ยเราจะมาเปิดกาชากันนะครับแต่ไม่ใช่กาชาไอเซนแล้วนะผมไม่เปิดแล้วนะกาชาตัวละครเนี่ยที่เราจะมาเปิดกันก็คือกาชาตั๋วเครื่องประดับนะครับซึ่งผมดองมาได้ เยอะพอสมควรละนะครับผมจะมา สุ่มเครื่องประดับใหม่ๆกันนะครับผมจะมาสุ่มเครื่องประดับเพื่อที่จะหาอุปกรณ์ใหม่ๆให้ผมบ้างนะครับซึ่งอุปกรณ์เนี่ยไอของ5ดาวเนี่ย ผมไม่ได้มา หลายเดือนละนะครับ เอาจริงๆมันก็ได้มาบ้างนะครับไอล่าสุดคลิปที่เปิดไปให้ดูแต่มันเป็นของซ้ำนะครับมันเป็นของซ้ำ2อันเลยนะครับซึ่งครั้งเนี่ย ผมต้องการจะหาอะไรใหม่ๆให้ ID ผมบ้างนะครับสิ่งที่ผมอยากได้สุดเลยก็คือแชปปี้ทองนะครับแชปปี้กระต่ายนะหมากับเป็ดผมไม่อยากได้เลยนะคือผมเฉยๆมากเลยไอ้เป็ดเนี่ยยังพอทนนะครับแต่หมานี่คือ ไม่ไหวนะครับแชปปี้หมานี่ไม่ไหวนะครับมาเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า จะได้อะไรบ้างนะครับ ตู้ไอเซนไม่ออกแล้วตู้เครื่องประดับจะออกให้ผมหรือเปล่าเดี๋ยวมาชมกันนะครับก็มีเยอะเลยนะ366ใบนะครับ โอเค <laughs> ไม่ออกนะครับ ก็ไอ้นี้ผมฟูไปแล้วนะครับผมฟูไปแล้วสำหรับไอ้ที่ตีมุดดินของสีฟ้านะครับ มาเดี๋ยวมาดูใหม่ อย่างน้อยออกไอ้พวกของดันกิวก็ดีนะ โอเคผ่านไปเลย <laughs> มันต้องเป็นสีแดงนะครับมันถึงจะเป็นของ5ดาวไอ้ที่หมุนข้างหลังเนี่ย ถ้ามาตรงเนี้ยเป็นสีแดงอ่ะแปลว่ามันออก5ดาวให้คุณโหโคตรแย่เลย ไอ้พวกนี้คือเอาไปรีไซเคิลอย่างเดียวนะครับนี่ก็ของ limited ที่ไม่มีประโยชน์ <laughs> เป็นของพิเศษที่ไม่มีประโยชน์นะครับ เป็น โอเค อย่างน้อยยังมีเจ้านี่นะครับไอ้นี้ดีอยู่ แล้วก็สีส้ม พวกมุดดินก็ดีนะไอ้พวกตีมุดดินเนี่ยดีเหมือนกัน ขนมอีกละ รีไซเคิลกันมันๆนะครับ ไม่แดงเลยอะ แดงเลยเถอะ แดง ไม่เลย โอ้ อย่างน้อยได้สังหารเผ่าฮอลโลมานะครับ ซึ่งผมไม่รู้นะว่าใส่ไอเนี้ยกับพวกใส่ บวกค่าพลังอันไหนมันดีกว่ากัน นะไอ้นี้ผมยัง ไม่รู้ถึงความแตกต่างกันนะว่าใส่เนี่ยสมมติเราใส่นี้ใช่ป่ะเราเป็นบวก skill ก็ละ 30% แต่ถ้าเกิดเราใส่ไอยาเม็ดวิญญาณมันดีกว่าไหม ไอ้นี้ผมยังไม่รู้นะว่าความแตกต่างระหว่าง เพิ่มคุณสมบัติผู้สังหารเนี่ยของกิลกับไอ้พวกยาเม็ดวิญญาณ ของอุปกรณ์เราเนี่ยอันไหนมันจะดู work กว่ากันนะครับผมยังไม่ได้ไปลองแตกต่างกันเลยใครมีความคิดเห็นยังไงก็บอกกันได้นะเกี่ยวกับเรื่องนี้ แต่ผมก็เก็บเอาไว้นะผมก็เก็บเอาไว้เผื่อมันจะดีกว่านะครับผมไม่ได้ไปหาข้อมูลเพิ่มเลยสำหรับไอ้พวกของดันกิวนะครับ ผมยังไม่มีอีกเหรอ สีเขียวนี้ ยังไม่มีนะเพิ่งได้ ผมรู้แค่ว่าเขาบอกของดันกิวอ่ะมันดีนะครับ ผมรู้แค่นั้นเขาบอกว่ามันดีแต่ผมไม่รู้มันดียังไง <laughs> เขาบอกว่ามันใส่แล้วดีกว่านะครับแต่ผมก็ไม่รู้ว่ามันใส่แล้วดีกว่ายังไงคือผมถามหลายคนแล้วนะผมจะได้คำตอบเหมือนกันหมดเลยคือว่ามันดีกว่า ใช่มันดีกว่าแต่ผมไม่รู้ว่ามันดีกว่ายังไงนะครับ ไอ้ที่มันเป็นพวก ตีระยะใกล้ระยะประชิดของกิวอะไอ้ที่มันเป็นนวมนะครับ เขาบอกมันดีกว่า แต่ผมก็ไม่รู้ว่า มันดีกว่ายังไง <laughs> นะ ผมต้องการรู้ว่ามันดีกว่ายังไงเท่านั้นเองนะครับผมก็โอเคมันดี ไม่ออกเลยเหรอ เฮ้ยเนี่ยไอเนี้ย อันเนี้ย เพิ่มความเสียหายนะครับจากการโจมตีระยะใกล้ระยะไกลนะครับไอ้นี้คือโจมตีระยะไกลเนาะผมไปถามมานะผมก็ยังได้คำตอบไม่แน่ชัดอะเขาบอกว่ามันดีกว่านะมันดีกว่าพวก จะว่ายังไงดีมันดีกว่าพวกบวกพลังโจมตีของเผ่าเห็นเขาบอกกันนะเขาบอกมันดีกว่าพวกพลังโจมตีของเผ่าอย่างเช่นแบบ ที่บวกพลังโจมตีของยมทูตบวกพลังโจมตีระยะประชิดบวกไม่ใช่ดิบวกพลังโจมตี ATK กับบวก SP นะครับที่บวก skill กับบวกโจมตีปกตินะครับถ้าเกิดเป็นของยมทูตก็จะเป็นดาบไม้เนาะจะเป็นดาบไม้กับอะไรวะ ตารองหัวหน้านะครับเขาบอกไอเนี้ยมันดีกว่า แต่ผมไม่รู้ว่ามันดีกว่ายังไงเพราะเขาแค่บอกว่ามันดีกว่าเท่านั้นเอง <laughs> คือผมยังหาเหตุผล ที่แน่ชัดไม่ได้นะครับว่ามันดีกว่ายังไง เพราะฉะนั้นเวลาคนถามเกี่ยวของกิลเนี่ย ผมก็จะ confirm ไม่ได้นะครับว่ามันดีกว่ายังไงเพราะตัวผมเองก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าตัวผมเองก็ไปหาข้อแตกต่าง กันไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะผมไปหาข้อแตกต่าง แยกไม่ได้ว่า มันโอเคกว่ายังไง แต่เป็ดที่มันไม่ดีนะครับเป็ดที่ผมไม่ค่อยแนะนำเลยไม่ดีเพราะว่ามันลบค่าคิลิคอน นะครับแต่ใช้แทนได้นะใช้แทนได้ damage ต่างกัน ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ damage ต่างกันไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่แต่มันไม่ขีนะครับ เป็น โอ้ไม่แดงเลยอ่ะ เดี๋ยวขอลองทองบ้างนะครับทองอุปกรณ์เนี่ยมันดีกว่าทองตัวละครนะ จากที่ผมเปิดมานะ อุตส่าห์ชมทั้งทีไม่ออกเลย <laughs> โอเคเนี่ย ผมมองว่าไอเนี่ยอยู่ที่5ดาวมันจะดีกว่าไอของบวกกิว นะอันนี้ในส่วนตัวผมมองนะเพราะมันบวกดูเยอะกว่านะครับอันนี้ผมไม่มั่นใจกันแต่เขาบอกกันว่ามันดีกว่าไอ้พวกเนี้ย ดีกว่าบวก ไอ้พวกนี้ตอน5ดาวนะครับ เป็น แดงดิไม่แดงด้วยนะครับไม่แดงก็ มานะกลับไปเบฟโซก่อน ตัวทองมีน้อยเก็บไว้ก่อน <laughs> แต่ผมก็ใส่ตามที่เขาบอกนะ ถ้าเกิดออฟมันดีผมก็ใส่ตามเขาบอกนะ <laughs> ไม่ใช่ผมไม่ใส่ตามนะผมใส่ตามทั้งที่ผมไม่ค่อยรู้แหละว่า มันดีกว่ายังไงผมก็ใส่ไปเลยนะครับ แต่จากที่เล่นมันก็ ไม่แตกต่างกันมากนะในตอนที่ผมเอาไปลงดันกิวการใส่ก็ไม่ใส่แล้วก็ไอเนี้ย อันนี้คนเขาแนะนำอย่างมากเลยนะครับไอเนี้ยตอน5ดาวผมก็ใส่ผมใส่ทุกตัวเลยถ้าเกิดมันมีออฟที่ดีผมใส่ทุกตัวเลยนะผมก็เชื่อตามเขาว่ามันดีกว่านะครับแต่มันน่าจะดีกว่าจริงแหละเพราะว่าตอนที่ผมใส่อันนี้กับไม่ใส่มัน เวลามันค่อนข้างแตกกันประมาณ10กว่าวิได้เลยนะครับตอนที่ผมใส่กับไม่ใส่ผมใส่ไอเนี้ยไป3ตัวนะครับ มัน เร็วกว่าไม่ใส่มากเลยนะครับแต่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่า เพราะอะไรนะมันเพิ่มคุณสมบัติผู้สังหารนะผมยังไม่รู้ค่าของการเพิ่มคุณสมบัติผู้สังหารว่ามันจะแรงกว่าจาก ดั้งเดิมยังไงโอ้โหเล่น3ดาวหมดเลยเหรอ นานๆทีนะจะออกวันนี้ ไหนๆก็มาแปลกๆแล้วออกสีแดงให้บ้างเถอะ ใจคอจะไม่ออกให้เลยเหรอ โอ้โห นี่เกินครึ่งทางแล้วนะ เงียบกริบ เอ้ยให้มันได้อย่างนี้ เกินครึ่งทางจะหมดแล้วเนี่ยไม่ได้เกินครึ่งทางอ่ะจะหมดละ สุดละจะสุดละ โอ้โห สุดจะทนเนี่ย <laughs> สุดจะทนแล้วเนี่ย เฮ้ย เอาจริงดิ รีออฟก็เกลือสุ่มออฟก็เกลือ สุ่มของก็เกลือ แชปปี้ทองนี่ผมอยากได้มากกว่าไอเซนอีก ไอดีผมไม่มีแชปปี้กระต่ายทองเลยสักชิ้นนะไม่ว่าจะสีอะไรก็ตามคือผมไม่มีเลย คือ400ใบนะครับรวมตั๋วทองกับตั๋วเบฟโซ จะไม่ออกให้จริงๆเหรอ มาเถอะ เศร้า เศร้าใจ หมดคำจะพูด โอ้ย คือของที่4ดาวที่ออกมาให้แต่ละอันน่ะมันก็ดูดีนะมันก็ดูดีมันไม่ได้ดูแย่ผมว่ามันก็ได้ใช้อยู่แหละแต่ ไลท์5ดาวเลยมันก็เกินไป จงเชื่อมั่นนะครับ10เวฟโซสุดท้าย โอเค10ทองสุดท้าย อ่ะ ตั๋วจาก ดันผู้กันนะ เฮ้ยเฮ้ยเป็น ให้ใครวะ สีม่วงควิมซี่สเตลเลเตอร์นี่ตัวอะไรอ่ะ แต่ก็ยังให้โอเค อย่างน้อยยังให้แล้วก็ไม่ซ้ำด้วยนะครับแต่ให้ใครอ่ะ เดี๋ยวขอตั๋วทองอีก6ใบแล้ว นะครับเผื่อมันติดกัน มา ไม่มา โอเค เดี๋ยวขอไปเช็คก่อน โอ้ยเช็คผิดที่ เห็นไหมผมเริ่มไล่ทำแล้วนะแต่ยังไม่6ดาวนะ <laughs> รอนะครับนี่ผมไล่ทำเพชรผมก็เริ่มฟื้นกลับมาแล้วนะครับ จริงๆผมก็ไม่ได้หนักหนานะเพชรผมตอนนั้น <laughs> เดี๋ยวขอดูก่อนว่าผมมี ควิมซี่เนี่ยสแตนลิเตอร์เนี่ย สีม่วงตัวอะไรบ้าง อ๋อมาสกิ กับอิชิดะตัวนี้เหรอ อิชิดะตัวนี้มันโคตรกระจอกนะ มาสกิก็ไม่ใช่สาย skill นะครับไม่ใช่สาย skill เดี๋ยวขอไปดูใน book ก่อน มีตัวอื่นไหมผมนึกไม่ออกเลยอ่ะ สีม่วงพิมซี่ เฮ้อริวเคนก็ตีปกติปะ อิชิดะตัวนี้ ก็เก่าแล้ว โอ้โห รอสงครามเลือดพันปีนะครับซึ่งหายไปนานนะน่าจะครึ่งปีแล้วมั้ง น่าจะเกินครึ่งปีแล้วอะสำหรับสงครามเลือดพันปีอะนะครับหายไปนานเลย โอ้โห เห็นหน้าพี่แกแล้วแบบ อันนี้ผมเพิ่งเห็นนะ เพิ่มฮิต5โจมตีแรงบวก2นะทุกคน ไอเซนเนี่ย เพิ่มฮิต5โจมตีแรงบวก2คือมันไม่ได้โดนแค่2เท่าแล้วมันกลายเป็นโดน ทวีคูณไปอีกอะทุกคน จากคุณปล่อย skill 1ครั้งใช่ป่ะ สมมติไอ1ฮิตนั้นอะมันโดนแค่ครั้งเดียวคือ 10,000 แต่ถ้าเกิดคุณบวก2เป็นไงอะมันบวกไปอีก2เป็น3ฮิตก็เท่ากับ 30,000 นะครับเป็นตัวแรกในเกมเลย เห็นแล้วอยากได้นะครับแต่ ช่างมันรอก่อน <laughs> รอก่อนตอนนี้ไม่ไหวนะครับรอท้ายเดือนก่อนเพราะว่า ผมไปเปิดการตั๋วจากอีเวนต์มาได้ลิลูกะด้วยซึ่งมันทำให้ในตู้ไอเซนผมเนี่ย นะครับ ทุกตัวเลยในตู้ไอเซนผมขาดแค่ไอเซนตัวเดียวนะก็เลยไม่เปิดไม่เอาเดี๋ยวพอไว้ทิ้งไว้ก่อนนะครับโอเคก็ประมาณนี้นะสำหรับตู้อุปกรณ์ซึ่งได้5ดาว อันเดียวนะครับอันเดียวก็คือเจ้า เข็มกัด ใช่เข็มกัดใช่ไหมผมไม่รู้มันเรียกอะไรน่าจะเข็มกัดแหละนะครับเนี่ย เข็มกัดนะครับของควิมซี่ของสตาร์ลิเตอร์นะครับซึ่ง เป็นสีที่กากที่สุดเลย <laughs> ของควิมซี่และสเปริเตอร์เนี่ยเพราะมันไม่มีตัวเล่นนะครับมันไม่มีตัวเล่นเลยนะถ้าเป็นสีอื่นมันยังพอมีตัวเล่นนะครับแต่สีม่วงไม่มีเลยนะครับ ก็โอเคขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมกันนะครับก็ขอบคุณคนที่สนับสนุนคนที่ donate ให้ผมด้วยนะใครที่จะสนับสนุนผมก็สามารถ donate กันได้นะครับไว้พบใหม่คลิปหน้านะครับแล้วก็ก่อนจากไปฝากด้วยนะครับกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับวันนี้ก็ต้อง ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ